สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง ลมบักอย่างแฮงเลย ป๋าจอนี่ตออีหยังนี่ โอ้ มีแต่หม่องจังๆ ใส่น้ำฮ้อน เจ้าฝันว่าจั่งใด
แม่นบ่ นั่นตอน
เพิ่นบ่มาบอกเลขเฮาบ่ โอ้ย บ่คือเด้อ
ของแท้เลยเลยนี่
มื้อแลงย้ายหม่องนอนใหม่ บ่คือ
เบิดหยัง ย่าน โอ้ หินมีแต่ใหญ่ๆ เว้ยเนาะ
บรรยากาศยามเช้าลมแฮง เบียร์เอ้ย เบียร์ตื่น หุงข้าว
มันสิให้ลงไปขุดอีกบ่
หิน บ่ได้กิน
ตรงใด
ลายเดียวกันน่ะ
เอา มันคือหม่องนั่นเด้ มันว่าให้ลงไปขุด ลองลงให้ผมเบิ่งกันนะ เซอร์เวย์ไหม
เออ ไฟตั้งแต่เมื่อคืนตินี่ตอนนี้ โอ้โห หนาว หมอกย้อยปอกๆ เลย
กันหัวหน้ามาตะเพียได้ไหม
ป๋าเจาะปลุกอาเบียร์มาหุงข้าว อาเบียร์บ่ตื่น ป๋าเจาะว่ามึงนอนฮอดมื้ออื่นเด้อ ว่าซั่นว่า
นอนเอ้ย
ใส่ว่าสิมาเขา
ลืมมา
อู้ ติดเฮ้ย เอากาแฟมาส่งคุณชาย ใส่ละคนพี่น้อง ตื่นไป ตื่นไปเนาะ กาแฟมาแล้วจ้า เมื่อคืนนอนนี่ล่ะพี่น้อง หนาวบักคัก เขาก็ว่ามีช้างก็นอนก็บ่หลับ ย้านช้าง โอ้ย นี่ ป๋าตะวันมาขุดหม่องนี่แหละนี่ หม่องซื้อโค้งต้นยาง เพิ่นว่าเห็นขี้ช้าง เพิ่นว่านอนก็บ่หลับเบิดคืน เอ้ย ย่างอ้อมกันอยู่ จักอีหยังเป็นอีหยัง นอนก็บ่ได้นอนลง น้ำหมอกก็ย้อยใส่หัว ได้เก็บขวดเด้อ โอ้ย คือจังซี่วะ แล้ว เบียร์ขันหน่อยเบียร์ ไก่ ไก่ขันหน่อย เนี่ย <laughs> ไก่ประจำทีมงาน <laughs> มันบ่ได้ขับแต่แมคโครติดลมเป็นเด้อพี่น้อง มันขันก็เป็น บรรยากาศยามเช้า ตี๋เล็กตื่นสวยกว่าหมู่ ตะเวนออกมาแล้ว ตะเวนมาแล้ว ถ้าเบิ่งทีมงานสิเฮ็ดหยังสู่เฮากิน สิเฮ็ดหยังสู่เฮากินพุ้นนะ เฮ็ดสู่กันกิน พี่น้องเบิ่งตอตะเคียนตอบักใหญ่เลย พี่ตูมตามบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงเมื่อคืน ตอนมาอยู่ใหม่ๆ น่าจะเจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่า มาบอกเลขลูกหน่อยเด้อ บรรยากาศยามเช้าหนาวซะเหลือเกินพี่น้อง สำมะโนครัวเข้ารถเก็บเต็นท์เรียบร้อย หันมาฝั่งนี้พี่น้อง ได้ยินแต่เสียงโครม สภาพกะคุข่อย มันเกิดหยังขึ้นตี๋เล็ก ฮะ เป็นหยังคือต้องโวยวายขนาดนี้ บ่พอใจหยังก็เว้ากันดีๆ
เทน้ำบ่ เอา
<laughs> เทน้ำจั่งใดคุถังแตกเบิด โอ้ย รถก็จั่งแม่นตื่นแต่เช้า พี่น้อง <laughs> คุวุ้นไว้อาบน้ำแตกไปเรียบร้อย
คุเอาต้งน้ำไว้ นี่ นี่
เบิ่งสภาพ
ต้งไว้แบบนี้ แล้วบัดนี้มันมีแต่บึ้ม มันตกใส่คุแตกจ้อย
โอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์
เครื่องดื่มแตกหมดเลย
เหล้าแตกบ่ล่ะ
บ่แตก
โอ้ มันคือฮู้จักความตายมันแท้ ล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวเรียบร้อย พร้อมทำการแสดง ก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้า ป๋าจ้อกับพี่ตูมตามไปดูงานอยู่
กระปุกอยู่ไส กระปุกเก่าอยู่ไส
กระปุกหยัง สิพากันทอดไข่ข้างกระทะแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้างกระทะแล้ว แต่ว่าอันน้ำมันพืชบ่มี กำลังสิทอดไข่ น้ำมันเบิดพี่น้อง พากันมาจวดมาซื้อน้ำมันพืช แล้วบ่แม่นแต่น้ำมันพืชพี่น้อง รถปิกอัพข่อยน้ำมันกะเตือนคือกัน สิได้ใส่ละใส่อยู่ในป่า ชีวิตเนาะ ชีวิต ได้น้ำมันพืชแล้วจ้า ร้านค้าก็อยู่ในหมู่บ้าน น้อง ข้าแต่ไปซื้อน้ำมันพืช โง่กลับมาทางหนึ่งได้กินทอดไข่จนสิขี้ออกแล้ว
ใส่โซล่าแล้ว
เอาผู้หนึ่งก็บ่มีน้ำมัน ผู้หนึ่งไปซื้อ ผู้หนึ่งจะไปลอยได้น้ำมันมาแต่ไสมาทอด
เอาโซล่าแล้ว
โอ้ ตายเลย
มันรถ
โง่กลับมาฮอด
เดี๋ยวถ่ายตูมตามก่อน
ป๋าจอกินข้าวจนแล้วเหรอเนาะ โอ้ย เมนูตั้งแต่เมื่อคืน อ่อมหยังนะ
อ่อมกบ
อ่อมกบ
นั่นเด้ ผัดเผ็ดปลาไหลนั่น ผัดเผ็ดเอียน
เดี๋ยวอุ่นไป
ย่าง ย่าง
หนาวครับ พี่ตูมตามกำลังขับรถมาเติมน้ำมัน